สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์ ที่ 20 พฤศจิกายน 2563 นะคะ ที่เคยติดค้างกันนะคะ ว่าจะมาแนะนำ เดี๋ยว <laughs> เอาให้ได้ที่ก่อน <laughs> ว่าเราจะมาแนะ จะมาแนะนำ การดูแลร่องน้ำหมากนะคะของสาวๆนะคะว่าเรามีวิธี อะไร บ้างนะคะก็อัดเป็นคลิปวิดีโอนะคะก่อนที่จะไปทำ ไป ไม่ได้อยู่บ้านนะคะก็ มีวิธี ของเรานะคะไม่ได้คิดค้นจากศูนย์วิจัยที่ไหนนะคะคิดค้นโดยทฤษฎี คิดเอาเองของเรานะคะ <laughs> แต่เราทำแล้วเราได้ผลนะคะ อย่างแรกเลยคือ ตัวนี้คือ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะหาซื้อที่ไหนก็ได้นะคะ เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ สกัดเย็นนะคะสกัดร้อนไม่เอานะคะ หรือถ้าใครใช้แล้ว เป็นคนหน้ามันใช้แล้วรู้สึกสิวขึ้นนะคะก็เปลี่ยนเป็นว่านหางจระเข้ก็ได้นะคะอันนี้เราแบ่งมานะคะเราก็ บีบนะคะใส่มือไม่ต้องเยอะหรอกค่ะแล้วก็ ทานะคะ ให้ทั่วใบหน้าเสร็จแล้วเวลา เรานวดนะคะร่องแก้มให้ดึงขึ้นนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ <laughs> และ ร่องน้ำหมากนะคะจะค่อยๆตึงขึ้นนะคะอันนี้เราทำได้ประมาณ15วันแต่ว่ามันก็ยังมีอยู่นะคะ <laughs> ตามวัยนะคะอย่าคิดมาก <laughs> แล้วก็พอเราล้างหน้า เรียบร้อยแล้วนะคะทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือนะคะเรียบร้อยเช็ดเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะ เข้านอนหรือ ออกไปไหนแล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะ ดีมากเลยทาบำรุง แล้วเราก็ดึงขึ้นไป <laughs> ทฤษฎีของแม่ค้านะไม่ใช่ทฤษฎี ศูนย์วิจัยที่ไหนนะคะใช้แล้วได้ผลนะคะ แล้วเดี๋ยวมาอีกคลิปนึงนะคะจะ ให้เพิ่มนะคะในการดูแลรักษาผมนะคะว่าทำยังไงให้ สวยงามนะคะ